ครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นการบันทึกความทรงจำดีๆระหว่างผมกับเพื่อนนะครับผมซึ่งเป็นการแคมปิ้งครั้งสุดท้ายในห้วงนี้เนาะสำหรับผมกับหมูแทนนะครับ เนื่องจากว่าหมูแทนเนี่ยต้องย้ายกลับไปประจำการที่บ้านเกิดนะครับผมก็ขอ
ที่พักนะครับ ลานกางเต็นท์นะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกนะที่เขาเปิดนะครับนะแต่ก็มีคนมากางเต็นท์อยู่นะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวลงไปจ่ายตังค์นะครับโอ้โหมีถ่ายรูปกันด้วยนะก็โอเคมาถึงแล้วนะครับ ขึ้นเขามานะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ มัวแต่ขับรถนะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เมื่อกี้เกิดการหลงทางนิดหน่อยนะ พอดีน้องจีพาเข้าป่าอย่างเดียวครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกางเต็นท์ <laughs> ลมโคตรแรงนะ อันนี้ จะซื้อต่อในราคา 2,500 นะดู โอเคครับ นี่ก็กางไฟชีตอันนี้เราไม่ได้ตัดไม้ทำเป็นเสาเพราะไม่ได้ซื้อเสา ปกติต้องซื้อเสามาด้วย เสาไฟชีตอ่ะ อันนี้มันยาว3 เมตร3คูณอะไรไม่รู้3คูณ50นี่มั้งถ้าจะไม่ผิดไอ้ตัวเนี้ย มันปกติเราต้องซื้อขนาดผืนนี้ใช่ไหมมันจะได้คุมข้างๆแต่อันนี้มันคุมข้างๆนิดเดียว แต่ว่าเจอฝนมันก็ไม่เปียกนะให้เนี่ยไม่เปียกโอ้ยล้มอันนี้เราต้มใส่มาม่าเนาะมันหั่นบางไม่ได้ละ
พอได้แหละ
เมนูวันนี้ยังไงวะมาม่าใส่หมูนะครับ ก็อธิบายตามกฎก่อนคืออุทยานเนี่ยเขาห้ามนะปัจจุบันเนาะเขาห้ามประกอบอาหารอย่างนี้เขาให้แค่ต้มมาม่ากับต้มกาแฟแต่ว่าที่เนี่ยที่อุทยานแห่งชาติภูผายลเขาอนุญาตให้ทำเพราะว่าเขาจะแบ่งเป็นโซนก็คือฝั่งนู้นน่ะก็คือจะเป็นโซนใกล้เจ้าหน้าที่นะครับแต่โซนเนี้ยเขาเรียกว่าโซนปิ้งย่างพวกถ้าทำกับข้าวนะเขาจะไม่ให้มาฝั่งนี้ทั้งหมดข้างหลังเขาก็ทำตรงข้างเขาก็ทำที่ไหนก็ทำหมดนะครับเพราะนั้นเขาจะมาฝั่งนี้แต่ที่อื่นผมไม่รู้นะแต่กฎอุทยานกลางน่ะกฎกลางน่ะเขาไม่อนุญาตให้ทำแบบนี้นะอันนี้คือเป็นบางที่ครับเขาอารมณ์อร่วยให้นะครับเพราะว่ามันกินพวกอาหารมันจะล่อสัตว์ป่าเนี่ยแค่นี้มดมันก็จะมาแล้วเนี่ยนะเพราะนั้นก็ระวังระวังนะเราไปเราต้องไปดูด้วยและอีกอย่างคือแอลกอฮอล์ห้ามนะครับแอลกอฮอล์นี่ห้ามเลยเนาะน้ำหมูเพราะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขามาเตือนแล้วไม่ใช่เตือนเรานะเตือนเขาเตือนคนอื่นไม่ใช่เรา
โอเค
ประมาณนั้นแหละก็หลังจากที่หั่นเสร็จแล้วอันนี้คือเตาย่างนะแต่ไม่มีน้ำมันเราจะใช้น้ำมันในหมู
น้ำมันหมูเป็นประโยชน์ใช่ไหม
ซึ่งไม่รู้มันจะมีหรือเปล่าอันนี้ก็หั่นเราก็ ต้มใส่มาม่า ก็ทิ้งไว้งี้แหละนะ
ว่า
ครับ เรามีทีเด็ดอีกอย่าง
ปวด
ใช่
ใส่ไม่ใส่ตอนนี้รู้ก็ได้ผมว่าใส่ต้นมาม่าเลยแหละ
ปูที่จริงปูอัดเรา ให้มันอุ่นใช่ไหม ให้มันอุ่นแล้วก็อันนี้เลย
เอาใส่จานก็ได้เนี่ย
นี่ ยี่ห้ออะไรเรา ไม่อันนี้เราไม่เปิดเผย
เพราะไม่ได้สปอนเซอร์
ใช่เพราะไม่มีสปอนเซอร์ อันนี้ก็ไม่รู้จะเอามาทำไมนะ Canon 1100D ใช้มันนานแล้ว
วอลหนึ่งแถวกันนะ
ฮะ
อ๋อ
ได้ เนี่ยเรามาดูกันนะว่า โคมราคา 2,000 กว่าบาทจะสู้โคมราคา20 บาทได้ไหม นี่ <laughs> 20 บาทเลย อันนี้ เดี๋ยวขอให้โคมกันนะอันนี้20 บาทอันนั้น 2,000 ดูกันว่ามันจะสว่างเท่ากันไหม กินเพราะ
ใส่ หยอดเข้ามาหน่อย
ไม่มันจะไหม้เอาดิ
ไม่
เราค่อยหยอดตอนจิ้มเอาก็ได้มั้ง ไม่อันนี้ปล่อยไปงั้นไหนนั่นนะ แต่คิดว่าน้ำคงไม่พอนะ
ก็เดี๋ยวตอนที่เราใส่ปุ๊บค่อยนั่นใหม่เลย
อันนี้ของผมใช่ไหม
มันเหมือนกันหมดเลย
อ๋อเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
พอเนื้อมาม่าหัวก็ค่อย
อ๋อ เห็นยี่ห้ออยู่นะช่างมันเถอะ
ฮะ
<laughs> เห็นยี่ห้ออยู่นะถ่ายเห็นยี่ห้อใช่ ช่างมัน
รอน้ำมันมันออกนะ
ขี้เกียจไปเซ็นเซอร์ อันนี้หมูกระทะฉบับ ชอบอะไรอันนี้หมูกระทะของจริง
หมูกระทะ
อ่ะใช่อันนี้มันกระทะ ไม่มีการหมักใดๆทั้งสิ้น นะครับ หมูกระทะตัวนี้ขอบคุณครับ หมูกระทะตัวนี้ไม่มีการหมักใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าถ้าเราหมักถ้าเราไม่มีพวกเนยพวกนี้มันจะไหม้เอา
ใช่เนี่ยผมว่าไม่
รสดีมันจะไหม้เอา เนี่ยอย่างเงี้ยไหม้แน่นอนเนี่ย แก๊สเนี่ยนะครับมันอันนี้มันจะเป็น2ราคานะ ตัวนี้เท่าไหร่300 กว่าบาทเนาะ
ใช่
ใน Lazada Shopee มี อันนั้นก็เหมือนกัน อันนั้นประมาณ100 กว่าบาทไม่ถึง รวมค่าส่งประมาณ120 บาท แต่ใช้แก๊สกระป๋องเหมือนกันนะครับแต่ตัวเนี้ยดูปลอดภัยกว่าเพราะว่าแก๊สกระป๋องเนี่ยมันมีสายยาวไปถึงนู่นนะ
ไม่ได้ไหม
แต่ตัวนั้นมันติดกับเตาเลย
เริ่มไม่ติดแล้วมันเริ่มออก
เริ่มออกใช่ไหม
เพราะว่าจืดแน่เหรอ
ไม่เราก็ไปค่อยจิ้มไอ้นี่เอาโชยุเอา แต่ถ้าเอาปูอัดลงอะ เนี่ยถ้าเราไม่ลวกกันนะ
เพราะกินดิบอร่อยกว่านะ
ดิบผมว่ามันเย็นนะ
ใช่อร่อยกว่าผมว่า
อร่อยเหรอ <laughs> ติดใจแล้วสิ <laughs> ก็อันนี้คือเรา คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อุทยานแห่งชาติภูผายล วันแรก เขาปิดหยุดโควิดไปเนาะ ประมาณช่วงวันที่4ละเขาประกาศ4 ธันวา แล้วเขามาเปิดอีกทีก็วันที่10วันนี้วันที่ไหนวันที่ 10วันนี้วันที่10เขาเปิด
10
คนก็ค่อนข้างเยอะ ก็ประมาณนี้เราก็ พอเปิดได้แล้วมั้งเนี่ย ดูอะไรยี่ห้ออะไรนะลืม อะไรเนี่ย
โบ
บาซิโอ
ไม่ใช่
อะไรวะ
โบแบน
โบแบนโบบอน
ยังผมว่ายังได้อยู่นะ
ได้ ไหมเนี่ย เนี่ย โบบอนปะ ฮะ บาโบนบาโบนนะครับ
บาโบน
อ่านผิดอ่านถูกขออภัย ได้อยู่ อู้แต่เนื้ออย่างหอมอ่ะ เนื้อ
ทยอยใส่แบบมันจะได้นะ
หลีไฟหน่อยนึงก็ได้ <laughs> นี่โอเคงั้นเดี๋ยว อ่ะลอง ต้องให้เชฟใหญ่เรา
ยังไม่สุกยังไม่สุก ยังไม่สุก
ต้องให้เชฟใหญ่เราชิมก่อนรอเชฟใหญ่ชิมนะ
โอ้ยยังไม่สุกปิดก่อนก็ได้
เนาะ
มันจะแลบไป
ชาร์จมาเต็มเลยมัน อันนั้นหม้อต้มเพื่อจะต้มกับมาม่านะ
อ้าวมันคือยังไง
ฮะ เนี่ย คือแกะออกมาจากซองแล้วก็กินเลย <laughs> ปกติเขาไม่ทำกันนะ
อร่อย
ไม่บางทีมันจากโรงงานบางทีเราไม่รู้มันมีเชื้ออะไรไง ก็เหมือนกับไอ้หมูชิ้นเบอร์เริ่มตกไปเมื่อกี้แหละ
แต่หมูมันตกไงตกพื้นไง
โอ้ย
นี่มันออกเนี่ย
เพราะตรงนี้มันจะเป็นไอ้นี่มันผังผืด
เออโน้ตเดือดเดือดแล้ว
เดือดป่ะ เอ้ยเชี่ย ดับบ่แก๊สดับ
ใช่หกเต็มเลยครับเปียก
เปียกเนี่ย โอเคเดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อนมันอยู่
ไม่ต้องอยู่ก่อน
ข้างล่างน่าจะลงไปด้วยนะ
ครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมบันทึกไว้นานแล้วนะครับผม ก็ต้องขออภัยเนาะ เนื้อหา มัน น่าจะยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ดีนักนะครับผม ในการบันทึกความทรงจำในครั้งนี้นะครับแต่ก็ ขอทำไว้นะครับไว้เป็นส่วนเล็กๆนะครับผมในชีวิต นะครับ ก็ ขอรีวิวเรื่องห้องอาบน้ำของอุทยานแห่งชาติภูผายลนิดนึงนะครับห้องน้ำเนี่ยสะอาดมากนะครับผม ห้องน้ำห้องอาบน้ำมีเพียงพอ นะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวสายแคมปิ้งอย่างเราเนาะ ก็ บันทึกไว้เป็นความทรงจำเล็กๆครับระหว่าง ผมกับหมูแทนนะครับหมูแทนเนี่ยแกย้ายกลับไปประจำการที่บ้านเกิดที่ภาคใต้นะครับผม ซึ่งผมอยู่เหนือสุดแดนอีสานเนี่ยมันไกลกันมากอยู่แล้วนะครับผม ก็หวังว่าคงจะได้แคมปิ้งกัน อีก เนาะนะครับ เชิญ enjoy กับคลิปนี้ ครับผม
สวัสดีนะครับครับก็ เมื่อคืนมีเรื่อง เสียบรรยากาศนิดหน่อยนะ เรื่องแรก power bank แบตหมด เล็กแบตหมดนะครับpower bank แบตหมดเนาะตอนนี้ใช้ไม้ gimbal นะเป็น power bank แทนตอนนี้
อ๋อไอ้เสียงนี่ผมไป
ไม่มัน อันนี้ไงไอ้ power USB ฮะมันสายไม่ถึงอยู่ดีฮะ <laughs> ใช้ gimbal แทนนะเป็น power bank อะ เหมือนพก power bank มา2อันนะ ดีหน่อย แล้วก็ มีเรื่องนิดหน่อย นอก ไฟชีตนะครับ ถ้าใครที่จะซื้อเต็นท์แบบโลตัสแบบผมเนี่ยนะแนะนำนะครับให้ซื้อ ไฟชีตด้วยนะ
หมอกลงใช่ไหม
เปียกก็ดีเหมือนฝนตกเลย น้ำเป็นหยดเลยตรง เนี่ยวะเนี่ย ไม่แต่ของหมูดีหน่อยมัน อันนี้มันหนาแต่ตอนเช้า
เปียกโอเค
เปียก เนี่ย
เพราะเราน้ำมันน้ำค้างมันอยู่กลางเลย
ทริปนี้เสร็จเต็นท์หลังนี้เป็นของผมเลย
เออครับ ผมย้ายกลับบ้านดีกว่า
ซื้อเงินเซ็นนะไม่ใช่เงินผ่อนนะเงินเซ็น น่าเกลียดมาก
เฮ้ย ผมไม่ซีเรียส
เนี่ย อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเนี่ย แล้วเต็นท์ โลตัสมันจะมีอันนี้มาให้นะครับมันจะมีแค่เต็นท์ตัวนี้ให้อันนี้เรา ซื้อแยกต่างหากเนาะกับกาวชีส พอใช่ไหมมันมารวมกันปุ๊บ ไอตัวนั้นก็ไม่เปียก วันที่ตัวนี้เปียกแทนจะนอนสบายแบบอุ่นเลยแหละข้างในอ่ะ
ผมมือสั่นเลย
<laughs> ไม่ไหวผมว่าผม หรือเอาเสื้อแขนยาวมา หนักกว่าผมอีกเอานี่เลยครับปิ้งขนมปัง
ไม่ฟัง
ไข่ลวก แล้วก็กาแฟดริป
ใช่
โอเค <laughs> ตอนนี้ก็ใช้พลังงานจากกิมปอน ลดไปขีดเดียว เอาแล้วตั้งยังไง มันครอบใส่เตา
ตั้งแผ่นไปนี่พี่ ตั้งกันเลย
อ๋อไอ้นี่คือ ขนมปังเจ้าอิงตรงนี้ โอ้โห เออว่ะ นี่นะ ใครสายแคมป์นะครับ อ c เซสซอรี่ มี ปิ้งขนมปัง <laughs> แต่เราก็ไม่ต้องไอ้นี่นะเรา ไม่ต้องพกเยอะขนาดนี้นะ
ต้องใส่ไง
ฮะ ไม่รู้ยังไง แตกไม่แตกครับแต่อยากได้อันใหม่ครับซื้ออันใหม่มาอีกแล้ว ของเล่นเพื่อนผมครับเยอะ เยอะจริงๆ
เดี๋ยว
ใครเป็นคนพาหมูเข้าวงการนี้
ค่อยม้วนอะไร ตอนแรกผมก็มีแค่อันเดียวหรอก
<laughs> ดูเยอะกว่าผมอีก อันนี้คือแกจะย้ายนะเดี๋ยวตัวนี้เต็นท์ตัวนี้ขายต่อให้ผมนะแต่ขายเป็นเงินเซ็น <laughs> สิ้นเดือนเงินเดือนออกค่อยโอนให้กัน ว่า อาจจะได้ไปตั้งแคมป์ปีใหม่เพราะว่าญาติผมคงไม่มานะมั้ง ปีนี้
นี่ไงใหญ่
ก็อาจจะไปกับรุ่นพี่อ่ะ เพราะว่า ถ้าตั้ง ถ้ามันเอียงกว่านั้นเนี่ยตั้งมาด้านนี้มันแก๊สน้ำมันจะไม่ไปกองด้านใน
ผมตั้งนี้ด้วยเช็ค
ถ้าไปกันแบบครอบครัวนะผมว่า ใช้นี่2ตัวก็ดีนะ
ไม่ได้ทันนะ
เนาะ แก๊สเบาไปหรือเปล่า เนี่ยนะครับ เวลาเคลื่อนมันจะวูบวาบวูบวาบ
มันจะถ้าดิฟนี้มันจะเย็นหน่อยนะ
เนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมบดกาแฟนะ อันนี้ขอตัวบดกาแฟนะครับ
ที่เอ
เนาะอันนี้คั่วแก่คั่วอ่อนนะ
คั่วอ่อนเอธิโอเปียไอ้ยคั่วกลาง
คั่วกลางเหรอเอธิโอเปีย
มันคล้ายๆอ่อนไปกลางอะ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวบดกาแฟก่อน ก็ได้ เชฟ นี่เชฟของเรานะครับ
หนาวมือสั่นแล้วผม
อันนี้ครูฝึกผมเองนะเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งครูฝึกผมด้วยนะ
มือหนาวเลยผม พี่แม่แม่อยู่ไหน
มันแมกเนติกอยู่นั้นน่ะข้างๆกันเห็นไหม
บาปอะ
นั่นอยู่ตรงนั้นน่ะข้างๆ นะ อันนี้ก็ เอ้ยมันอันนี้แก๊ส น้ำมันลงปะ
ไม่
มันเอียงมาด้านนี้ไง เวลาเราหันทางแก๊สตรงนู้นน้ำมันจะ กองอยู่ตรงนี้ มันจะเลยไฟจะแรงไปหน่อย เราแดงๆนั่นก็สนับสนุนโดย จ่าชิน <laughs> ครูฝึกผมเหมือนกัน <laughs> แต่ตอนนี้แกเป็นไงไม่รู้
ลงไปฝึกนั่นแก
ฮะ
ลงไปฝึกนั่นแก
ลงหน่วยฝึกแล้วเหรอ วิชาอาวุธศึกษาอีกแล้วสิ
ผมเอากาแฟขึ้นมาเลย
ฮะ
กาแฟ
อยู่ไหน
ทำใต้
ใต้นี่หรือใต้นั่น อ๋อ
ได้ทีเดียวเลย
เนี่ย
ผมต้องรออุณหภูมิมันลดก่อน
เหรอ นี่นะครับ การจะได้กินกาแฟสักถ้วยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
รออุณหภูมิลด
ของเขานี่คือน้ำร้อนไม่รู้อุณหภูมิกี่องศา ชงอย่างเดียวครับกาแฟซอง อันนี้กาแฟดริปครับ ต้องรออุณหภูมิแต่ยังหอมมากอันนี้มัน กาแฟเอธิโอเปีย ถือว่าโอเค อันนี้นะครับคือบรรยากาศตอนเช้านะ บรรยากาศตอนเช้า ฟึบ นี่ก็กำลังดริปกาแฟ ดูครับคนดริปกาแฟตั้งใจมาก นะ มี โอ้เยอะ <laughs> เตานั้น ตั้ง ต้มไข่ <laughs> หอมนะครับหอมมาก ตัวนี้จะเปรี้ยวกว่านะ
มันจะเปรี้ยวไอ้ที่เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวมาก
มันเป็นฟรุตตี้ ที่เป็นขนมปังผมจะได้ผลไหมเนี่ย
เปรี้ยวออกขมๆเฮ้ยพี่ ได้อยู่ขนมปังมันเริ่มแห้ง อันนี้คือลองอุปกรณ์ใหม่อีกแล้วนะ ที่ปิ้งขนมปังนะครับกับเตาแก๊สนะแต่ว่ากลิ่นแก๊สมันไม่มีหรอกเพราะว่า เราจุดเตามันไหม้มันก็หายไปกับไฟอ่ะมันก็มีไข่ลวกตรงนั้นนะครับถ้ายังไม่อิ่มก็มีมาม่าอีกนะ นี่กาแฟดริป เสร็จแล้ว นะ อันนี้เอธิโอเปียนะ โอ้ย ยอดขม
เอาว่าจะมีพริกเลย
เนี่ย อันนี้คือ
เฮ้ยมันกรอบๆแล้ว
นี่เฮ้ยโอเคอยู่นะแจ๋วเลยนะตัวเนี้ย ก็คือเราเอามา adapt กับ เตาเราได้เนาะ นะครับ เฮ้ยถือว่าแจ๋วนะ อันนี้ <laughs> กระทะย่างหมูคือ <laughs> นะ เดี๋ยวจะซื้ออีกเซตหนึ่งอยู่เนี่ย มันก็เต็นท์เปียกหมดนะไม่ต้องพูดถึงนะเปียก เปียกย้อยเลยแหละ แต่เดี๋ยว ประมาณหลังปีใหม่ไอ้นี่ก็เป็นของผมแล้ว <laughs> เต็นท์หลังนี้จะเป็นของผมแล้ว ไม่ใช่ หลังปีใหม่หรอกมีทริปนี้เสร็จนี่แหละ ใช่เพราะเพื่อนผมจะย้ายกลับ ไปไหนไปพัทลุง
กินน้ำกินน้ำ
ที่จริงก็ได้แล้วเนี่ย
เอาขึ้นเลยก็ได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยลงใหม่
กรอบๆอย่างนี้แต่เอาให้มันเกรียมๆหน่อยนึง อู้เหี้ยเกือบ มัวแต่ถ่าย ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว ขอตัวกินก่อนไม่มีอันนี้เรา เก็บของเก็บอะไรแล้วนะครับเราก็ เดินขับเลย ตรงลานกางเต็นท์มานะครับจะเป็น อ่างเก็บน้ำห้วยหวดนะ
ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปบันทึกความทรงจำ การแคมปิ้งครั้งสุดท้ายของผมกับหมูแทนนะครับก่อนที่หมูแทนเนี่ยจะย้ายกลับไปประจำการที่บ้านเกิดนะครับผม ก็คลิปนี้เนี่ยผมบันทึกไว้นานแล้วนะครับผมเพราะนั้นเนี่ย เนื้อหาบางช่วงบางตอนนะครับอาจจะ ขาดตกบกพร่องไปบ้างอันนี้ก็ต้องขออภัยเนาะ นะครับผมบันทึกไว้นานแล้วนะครับผมแต่ผมก็พยายามหา รวบรวมข้อมูลนะครับรวบรวมไฟล์เก่าๆของ คลิปนี้เนี่ยนะครับผม มาตัดต่อใหม่เนาะ ครับผมก็สำหรับ ขอบคุณเนาะขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่มารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณนะครับขอเก็บ ความทรงจำดีๆนี้ไว้ตลอดไปจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ